โอเจเอาว่าแล้วพี่หมี
I have these lucid dreams where I can't move a thing.
สวัสดีครับวันนี้น้องโปรเจกต์อยู่ที่ Chocolate Ville นะคะ น้องโปรเจกต์กินไอติมเดี๋ยวลงไปนั่งกินข้างล่างนะ นี่ ตอนนี้นะคะโปรเจกต์กับมินนาก็ลงมาแล้วค่ะนี้ มีเรือด้วย โอ้มานั่งกินตรงเรือเลยเหรอ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆของร้านนะคะ นี่ เราพามาดู นี่ค่ะ อ๋อโปรเจกต์บอกมีน้ำตกด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังรอคิวเพื่อจะทานข้าวกันอยู่นะคะ ก็เลยแบบว่ามาทานไอติมระหว่างรอใช่ป่ะ โอเคให้คลายหิวนิดนึง ฝั่งหนูน่ารักอ่ะ มีรถเต่าอยู่ฝั่งนู้นด้วยโปรเจกต์ดูดิ
รถเต่าครับ
ใช่ไปรถเต่า มีเรือใบด้วยโปรเจกต์บอกมีเรือ
แล้วก็ใช้สกี
เหรอ มีอะไรบ้างนะ
ใช้เรือใหญ่นะครับแล้วก็ใช้สกี
โอเค โปรเจกต์จะไปไหนกันอ่ะ นั่งเรือระวังตกน้ำนะ ผง ไปน้องปอ นี่ตอนนี้หิมะมาแล้วค่ะทุกคน พี่หมีก็มาแล้วนี่นี่นี่ออกเนี่ยนะ โอเจเอาว่าแล้วพี่หมี ตอนนี้นะคะ จากที่ไปเล่นหิมะมาเสร็จแล้ว ก็มาพักกินข้าวค่ะ อันนี้ของป้าป๋าหรือมันเป็นซี่โครงอ่ะ เดี๋ยวของโปรเจกต์กับมีนาเป็นข้าวผัดปูกับพิซซ่ายังไม่มา เดี๋ยวรอก่อนนะคะ โอเคไหม เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูตอนที่พิซซ่ามานะคะ ว่าจะเป็นยังไง มีนารอแป๊บนึงนะ โอเคปะสนุกปะ เมื่อกี้ไปเล่นหิมะมาสนุกปะเข้าไปกอดพี่หมีเลยใช่ปะโอเค เดี๋ยวรอพิซ
หิมะเต็มหัวเลย
อ๋อ
แต่เมื่อก่อน
นี่โปรเจกต์ยังมีหิมะติดมาหนึ่งอัน เดี๋ยวเราพิซซ่ามานะคะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู ตอนนี้นะคะ พิซซ่าของโปรเจกต์อามินาก็มาแล้วค่ะ นี่เขาสั่งเป็น double cheese อร่อย เราสั่งอาหารมา นี่สำหรับ โอ้โห ดูมินาดิ มินาอร่อยปะ ของเด็กๆจะเป็นพิซซ่ากับข้าวผัดปูนะคะ ส่วนนี้ค่ะ ของป้าป๋า คนหน้าหมูก็จะเป็น ซี่โครงหมูแล้วก็อะไรนะคะ หมู โอเคค่ะ เดี๋ยวเราให้ป้าป๋ากับน้องโปรเจกต์กับน้องมินากินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย พี่ปอออกมาก่อนให้น้องมินาถ่ายหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวผัดกัน พี่ปอมาแล้ว มินายิ้มหน่อย ให้พี่ปอถ่ายมั่ง <laughs> แล้วเดี๋ยวล้างมือด้วยนะลูก อ่ะ อร่อยปะเอ้ยไม่ใช่อร่อยปะหมายถึงว่า อ่ะพี่ปอ ขับไปไหนครับคันนี้
เอาไปเมืองนอก
อุ้ย เติมลมหน่อย บอกช่างเติมลมหน่อย
ถ้าตรงนั้นไง รถผมยางแตกมันให้เพื่ออะไร
ซ้อนดิซ้อนได้ ระวังนะคะสาว อันนี้เป็นสกอยสกอย ระวังยกรถยกรถ ยกรถนะ
<laughs>
เบา โอ้ย อุ้ยอุ้ย พี่นา โปรเจกต์ระวังคุณตำรวจจับนะ ดูว่าป๋าดิ ค่ะ ดูป๋าดิป๋าทำอะไรอ่ะโมป๋าทำอะไรอ่ะ โปรเจกต์ทำอะไรอ่ะ เติมน้ำมันเหรอ โปรเจกต์ขอดูหน่อย ตอนนี้โปรเจกต์กำลังเติมน้ำมัน โปรเจกต์มาแล้ว พอแล้วครับเดี๋ยวข้างหน้าก็มีไปดูข้างหน้ากันมั่ง
ไหน ข้างหน้าไหน
ดูห้องแทงกันหน่อย ไปไป เนี่ยป้าป๋าเดินทางตรงนี้อีกมีอีก เราไปข้างหน้าตรงนี้ ไปดูต้นคริสต์มาสหนู มินาถ่ายรูปกัน ดูมินา นี่โปรเจกต์ก็โทรศัพท์ดิ อ่ะเดี๋ยว <laughs> โปรเจกต์เบา อ่ะเก็บค่ะเก็บ โปรเจกต์
ไปต่อกันดิ ฮัลโหลครับ
โปรเจกต์ใส่แมสดีๆแมสหลุดแล้วลูก โปรเจกต์เอาโทรศัพท์เก็บก่อนลูก
ฮัลโหลครับ เป็นตำรวจได้ไหมครับ
ไปเดี๋ยวไปเดินดูตรงนู้นต่อเอาโทรศัพท์เก็บแล้ว อ่ะยิ้มหน่อย อ่ะโปรเจกต์ยิ้มหน่อยครับ อ้าว อ่ะไม่น่า เอ
อันเนี้ย ตอนที่ เราไปแล้วเราเหยียบกันนะ
โปรเจกต์ไปไหนลูก อ๋อโปรเจกต์เขาจะขึ้นไปข้างบน อ่ะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเด็กๆ นี่มาดูบ้านทางนี้ดิ มีเพนกวินด้วยโปรเจกต์ นี่โปรเจกต์มีครอบครัวเพนกวินด้วย น่ารัก อ่ะเดี๋ยวดูครอบครัวเพนกวินก่อนไหม หันมาเร็วหันมาหน่อย น่ารักอ่ะเดินต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูรถกว่า รถฟางกัน อ้าวออกมาข้างนอกเลยลูก นี่เป็นบ้านน่ารัก น่ารักเนาะ ถ่ายรูปกับพี่หมีไหม คนละฝั่งเร็ว พี่ปออยู่ฝั่งนี้ดิฝั่งที่มีกระเป๋าเออน่ารักหันมา หนึ่งสองช่ำ อ่ะแล้วไปต่อไปต่อ โอ้ยนี่ไงน้ำตก โอ้ยเสกดูดิมีอันนี้ด้วยน่ารักอ่ะ อ๋อน่ารักนั่นเลยเด็กไปขึ้นนั้นกันแล้วรถฟาง อันนี้เป็นเหมือนเมืองจำลองเลยเนาะ เอาค่อยๆนะครับ เอ้ยไปด้วยไปด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย จะขนฟางไปไว้ที่ไหนครับ
ไปไว้ข้างนอกครับ
คนขับคนขับ ดู เอาเข็นรถไฟมาเร็ว <laughs>
ไม่ไปแล้วดึงไม่มาแล้ว
รถไฟหนักเกิน เบาเบา นี่มีรถเข็นนมด้วยไปดูดิ อันนี้เป็นแบบ น่ารักอ่ะอุ้ยมีต้นกระบองเพชรด้วยพี่โป นู่น กังหันลมก็มี น่ารัก เฮ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้พี่โปขึ้นไม่ได้ลูก พี่โปเบาๆเดี๋ยวอันนั้นโคมไฟเขาหล่นลูก เข็นไม่ได้ค่ะเข็นไม่ได้ มีคนอื่นขึ้นบ้างหรือเปล่าลูก
19เพิ่งจะทุ่มกว่าเองอ่ะนะ
คนตรงนี้ไม่ค่อยมีคนเนาะ
ดีอะ
ตอนนี้นะคะโปรเจกต์กับมินาก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะโปรเจกต์กับมินาก็ขอตัวลาไปก่อนนะ
ลาไปก่อนนะคะ
ส่วนคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเรากดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ใครอยากให้มินาไปด้วยกดติดตามไว้เลยนะเดี๋ยวเอามินาไปด้วยนะบ๊ายบาย
กดที่ใต้คอมเมนต์
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนเร็วๆเด็กๆ
บ๊ายบาย
แต่คลิปหน้าเด็กๆจะพาไปเที่ยวที่ไหนรอชม
ตุ้ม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 มันจะเกิดตุ้มตุ้ม
เต้นหน่อยเต้นหน่อย เอาอีกเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ
เอามินาโยกหน่อย
ตอนนี้แหละครับ
<laughs> เรากลับคันนี้ใช่ป่ะ <laughs>
ดูนานเลย
บ๊ายบายแล้วเด็กๆ
บ๊ายบาย
ไป